นี่ นี่ หลายอยู่ครับผมพุ่มนี่พูดอะ นี่ยอดมัน งามครับต้น อือหือ พูดอะ หืม แต่คุยอยู่เลยนะครับเนาะ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็พาเลาะป่าเลาะโคกอีกคือเก่านะครับผม บ่รู้ว่าสิได้หยังเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาเลาะแถวๆหม่องที่มาเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานนี่ได้ดอกก้านกับ อ่า ผักหวานป่านะครับผมมื้อนี้ก็เลยลองมาเลาะอีกเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับ มื้อนี้ก็มาสองคนครับผมกับน้องแพงนะครับ เมื่อวานนี้ได้ผักหวานเนาะแล้วก็ได้ลำอีลอกดอกก้านนะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งใหม่นะครับบ่รู้ว่าสิมีบ่ เอาไป เดี๋ยวก็ แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี่แหล้วครับผม
นี่นะเจ้า
นี่ผักหวานข้างทางก็มีไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ข้างทาง
อ่ะเก็บ
ยอดเหลืองนะ
มีอยู่เนาะ
เหลืองเลย
จอดอ่อน
สีกำลังอ่อนอยู่นะเจ้าเหลืองอยู่
อุ้ยนี่นี่ทางล่างนี่ หลายอยู่นะ เก็บครับผม ว่าห้อยเก็บดูแล้วต้นนี้
เออ
อยู่ข้างทางเหลือแต่ต่อ เองเงินน้อยหนึ่ง
อยู่
อืมยอดเหลืองอ่อนอยู่นะ
เจ้า นี่
นี่
เออ
นี่ เอาไปเอาไปเบิ่งทางในมาเลย อู้นโคก ทางหน้าพุ่นนะครับผม พอแล้วครับผมดอก อีลอกหรือว่าดอกก้านนะครับเนี่ย นี่กำลังอ่อนๆนะครับเนาะ วานนี่ก็เอาไปแกงใส่ปลาย่างนะครับผมแซ่บ นี่ ดอกพวกเขาใหญ่ครับมันแรงขึ้นจากไหนบุนี่นี่ครับ นี่อีกดอกนึงนะครับผม โอ้ยกำลังอ่อนๆ นี่ครับผมลำอีลอกหรือว่าดอกก้านนะครับ แกงนะครับผม อยู่ทางล่างนี่ครับ ลำหนึ่งดอกหนึ่งนะเห็นไหม โอ้ยน้ำน้ำน้ำเกาะ โอ้ ต้นใหญ่ครับผม นี่ ขาดน้อยนึงครับผม รับไง หอมหอมครับนี่ ดอกนี้กำลังขึ้นครับผม อ่อนๆ โอ้โหได้ละ นี่ครับผม เนมหามูมันกับบุมีครับผมปกติมันขึ้นเป็นมูหลาย ล้ำหลายดอกนะครับ น่าจะมีคนมาเลาะแล้วนะครับผม มันก็บ่ได้เห็นทุกต้นนะครับ บางต้นเพิ่นก็ลอดสายตา เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกนะครับผม มีอยู่ห่างๆ ผักหวานพุ่มครับผมนี่พุ่มนึง ยังอ่อนอยู่ครับ แตกขึ้นมาใหม่ๆอยู่ครับผม อากาศร้อนอมครับมื้อนี้ แดดบ่ออกแต่ว่า เหงื่อแตกเลยครับ บ่แน่นะครับ ฝนที่ตก นี่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆ เริ่มแก่แล้วครับผักหวาน อีกพุ่มหนึ่งครับผม นี่โอ้หลายยอดอยู่นะครับ ยอดมัน อ่อนอยู่ครับ พุ่มละน้อยครับผม แก่เบิดครับพุ่มนี่ พุ่มนี่ก็แก่ หลายอยู่ครับผมพุ่มนี่พูดอะ ยอด ต้นละน้อยครับผมบ่หลาย นี่ ทางนี้แก่ไปแล้ว เล็มไปเรื่อยๆครับ ดอกก้านทั้งนี้บ่เห็นนะครับผม นี่ นี่อ่อนอยู่ครับผม กำลังขึ้น โอ้โหคุณยอดตรงไงครับ ต้นผักหวานหลายๆครับผม แต่ว่าแก่เบิด ต้นละน้อย โอ้โหนี่ ห้อยเพิ่นเก็บไปใหม่ๆเลยเนี่ย ยอดหนึ่งสองยอด นะพอได้เล่มไปครับผม พ่อหมากผักหวานครับผมนี่ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นต้นตัวแม่นะครับ สังเกตง่ายๆต้นตัวแม่เขาสิออกดอกน้ำต้นนะครับน้ำกิ่งเขาบ่มีดอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดอกน้ำต้นนะครับ โดนๆที่พ่อหมากมันนะครับผมเดี๋ยวผมที่เก็บออกจากหน่อยนะครับเนาะ นี่ผมจะไปกินกับน้ำพริกครับผมเดี๋ยวเลือกเอา อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นของกินนะครับผมต้นอื่นที่เขาบ่เห็นนี่ก็มากมายหลายต้นนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของป่านะครับผม เก็บไปอยู่ไปกิน ก็คือสิบ่เอาเบิดนะครับผมนี่นี่ ดอก กินกับน้ำพริกเนาะครับเนาะ เนี่ย ที่จริงต้องใหญ่กว่านี้จังน้อยครับผม นี่ เดี๋ยว เอาอีกอันหนึ่ง อ่ะผมพอแล้วนะครับผมเอาซ้ำนี่นะครับ เนี่ย กินกับเจียวกับปน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง ไปต่อครับผม ยอดมันก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับห้อยเพิ่นเก็บแล้วล่ะ อืม นี่ถ้าใบเป็นแบบนี้แสดงว่าขาดน้ำครับผม แห้งแล้งมาโดน นี่นี่ นี่พออีกต้นหนึ่งครับผมเนี่ย เป็นหมากอ่อน ห้อยเพิ่นเก็บนะเนี่ยเห็นบ่ครับ อันนี้เพิ่นอาจจะจงไว้มันหน่อยโพดจังได นี่นี่ เอาจักหน่อยครับบ่เบิดที่เหลือก็จงไว้ นี่ครับ อันนี้ยังน้อยอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็น้อย นี่นี่ เครื่องเทงนี่ ต้นหนึ่งน้อยๆครับผม มียอดอยู่หน่อยหนึ่ง พอได้เลี้ยมอยู่ครับผม นี่ ยอดบ่หลายเนาะครับเนาะขึ้นมาทางนี้ ยอดน้อยเดียว เลาะไปเรื่อยๆแล้วครับผม ต้นนึงครับผมเนี่ย โอ้ยอดหลายอยู่นะครับ กำลังอ่อนๆต้นนี้ ผักหวานช่วงนี้บ่ค่อยมีคนเก็บนะครับมันก็เลยแก่ไปเบิด เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ครับ เห็นอยู่นี่น้อยนึงนี่ปลายๆนี่ครับ นี่ พอได้เล็ม ยอดน้อย นี่ต้นใหญ่ๆนี่มัน เป็นใบแก่ไปแล้วครับผมช่วงนี้ หาตามพุ่มนิดหน่อยพุ่นต้นหนึ่งต้นผักหวานเห็นไหม แก่เบิด ต้นผักหวานหลายอยู่ครับผม เก็บบ่ได้ โอ้นี่พอได้อยู่ครับผม พุ่มนี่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  ยอดปูดปูด น้อยนึงครับผม นี่ข้างหน้านี่ครับผม โอ้โหยอดงามอยู่นะครับนี่ พูดอะ งามครับต้น อือหือ พอแล้วพอแล้ว นี่ กำใหญ่เติบ ต้นนี้ เริ่มยาวแล้วครับ โอ้โหงามๆครับผมต้นนี้ นี่ตรง นี่ต้นหนึ่งครับผมเนี่ย งามคือกันครับโอ้โหยอดปุระ เอาเก็บครับผม นี่ พอได้อยู่นะครับยอด เสียงเพื่อนตัดไม้นะครับนี่ นี่เล็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มันนะครับผม ต้นละเล็กต้นละน้อย นี่ครับ แก่เบิดแล้วครับต้นนี้ สองยอดนี่สามยอด ยอดบ่ค่อยหลายครับผม มองแล้วน้อยนี่ อุ๊ สองสามยอด นี่ยอดอยู่ทางล่างนี่ครับนี่ ยอดใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยว เสียงเลื่อยตัดไม้ครับผม นี่ป่า ยินบ่ ละป่าไม้สิหายก็เพราะตัดไม้นะครับ ลำพังเก็บยอดไปกินนี่บ่เบิดนะครับ ป่าไม้ เนี่ยเก็บยอดเก็บดอกเก็บลูกไปกินยุ่งสิครับบ่เบิดครับผมยกเว้นว่าจะมาตัด มาโค่นมันนะครับ นี่ต้นนี้ก็ คือจังไดบ่ติดลูกจากอัน นี่ แหนมเห็นต้นหนึ่งอยู่ทางล่างพูนครับผม ต้องยอดหลายอยู่นะครับ โอ้โห มีมีมีพี่น้องครับผม ยอด พูดอ่ะ หืม แตกประโยชน์เลยนะครับเนาะ เก็บ ยอดมึงไงครับไปไปนี่ เนี่ย หลายยอดเลยนะครับเนี่ย นี่นี่ยอดอ่อน นี่ครับผม โอ้หลายเลยครับนี่ข้างล่างนี่ก็มีครับเนี่ย ข้างล่างนี่อีก อุ๊บ เบิดแล้วครับ ตัวนี้ได้กำใหญ่เติบนะครับผม มีน้อยนึงครับผม กิ่ง ต้นจนว่าสิผุแล้วครับบอกกิน แต่ว่าก็ยังโป่งได้ ต้นน้อยๆนี่ยอดงามอยู่ครับผม นี่ สองสามยอดครับผม ค่อยไปเก็บไปแล้วต้นนี้ นี่ครับผมนี่ ตามพุ่มน้อยๆ ต้นละน้อยครับผมพูดอีกพุ่มหนึ่ง หมด กำลังโป่ง อ่อนๆนะครับต้นนี้ นี่ อ่อนๆ โคกนี่นี่ยังแห้งๆอยู่ครับผมนี่ใบไม้ยังบ่ทันได้โป่งนะครับเนาะฝนบ่ค่อยลงทางนี้นะครับ ฝนบ่ตกมาโดนเติบ ดอกก้านก็บ่ค่อยเห็นครับผม เลาะมานี่บ่เห็นพอต้นเลยครับเข้ามาทางในใน น่าจะ บ่ทันเจ้าถิ่นครับผมเจ้าถิ่นเพิ่นน่าจะรู้ หมองดีนะครับเนาะ รู้จังหวะมันออกนะครับ ก็เลยเหลือบ่หลายมื้อนี้ได้สี่ดอกนะครับ เดี๋ยวที่ลองเลาะเบิ่งหม่องต่ำๆแถวป่าไผ่นี่อีกนะครับถ้าได้จาก สี่ห้าดอก เนี่ยระวัง ทางกับมีครับผักหวาน ยอดใหญ่อยู่ครับต้นนี้ แต่ว่าแก่หลายแล้วนี่ ได้ปลายยอดนะครับผม นี่ ยอดงาม อ่ะพอละมันแก่นะครับผม น้องแพงอยู่นี่ครับผม เก็บอยู่ตำตีนดอยนี่ก็มี <laughs> ผมพักขึ้นสูงบางนึงนี่ผมขึ้นไป สูงสูงพุ่นไปหาไอ้
เดี๋ยวจะปุ่นได้ก็
ดอกก้านได้จีดอก ได้บ่ดอกก้านนี้บ่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่สองดอก ใกล้ๆนี่
ช่วงนี้คนเข้าป่าหลายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเก็บผักหวานนะครับเพิ่นมาหาอีหลอกกับดอกก้านนี่แหละ ช่วงนี้เข้าป่าก็ขออนุญาตคือเก่าเนาะ
เจ้ายัง
ขออนุญาตแลกบัตรเข้ามาเก็บคือเก่านะครับผม อยู่ในช่วงควบคุมไฟป่าอยู่นะครับ น่าจะสิ้นสุดถึงเดือนเมษายนนะครับ มีเจ้าหน้าที่ อยู่ทางเข้านะครับก็ต้องแลกบัตรเข้ามาเก็บ
ตอนนี้ได้อยู่มานี่แล้วเจ้า
นี่นี่เก็บอยู่ทางล่างกับพอได้กินอยู่นะครับ อันนี้เป็นโคกต่ำๆนะครับ หมกม่วงปลานะครับเนี่ย สัตว์ป่ามันกินเบิด เดี๋ยวขอชิมจากลูก เนี่ย เหี่ยว อันนี้ดีอยู่นะครับผม ลองชิมดูดู
นี่ใกล้ๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้แม่ใช่ได้
งามอยู่นะครับ
มะม่วง มะม่วงป่า
มะม่วงป่า ระวังคันคอนะ นี่ หอมหอมครับผมยางไก่นี่
ว่าหอมมากอ่ะ
ถือกิน สัตว์ป่ามันมากินครับผม ได้สามลูก ระวังคันคอนะครับมองเปลือกมัน กินแต่กินกิน กินเม็ดมัน
อือหือ
เฮ้ยหวาน
หวาน
หวานอยู่เนาะ
หวาน
หวานครับปกติม่วงปลานี่สมเลย
อืม
แต่ว่ามันอาจจะง้อมแล้ว สุกง้อมแล้วหวานดี
อืม หวานมาก อืม ชื่นใจเลยอะ
นะ เยี่ยม หวานหอมครับผม
เม็ดรวมได้หลายเนาะ อืม
ไม่เป็นไรเด็ด สัตว์ป่ากินแบบ
เออส่วนมากจะเป็นห้อยแมงกิน อืม
ย่างกลับแล้วครับผมออกจากป่านะครับเนาะ มือนี้บ่ค่อยมันปานใดนะครับผม ผักเขาก็ได้น้อยเดียว เดี๋ยวนี้ อาจจะมีคนเขาดุนะครับผม
ปลาข้างทางเนาะ
เออมันอยู่ไกลทาง <coughs> พอได้อยู่พอได้กินนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดเนาะได้คนละน้อยครับผมนี่ผักหวานก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ นี่
ส่วนมากมันจะแก่เนาะอืม
เออแก่แล้วก็บ่ค่อยมียอดแล้วครับผมดอกก้านก็น่าจะ บ่ค่อยมีนะครับเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับผมเหลืออยู่นี่รอดสายตาเพิ่นสี่ห้าดอกนะครับใส่แกงผักหวานก็ได้อยู่เนาะ
เจ้า
เอาพอได้อยู่พอได้กินครับผมหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับแบบนี้ครับผมเอาแนวนอนบ่ได้ล้างมือก็มาล้างมือก็ พ่อมองเพิ่นเก็บจังซี่แหล้วครับผมนี่ ไปพอเขาถูกมองมาได้เนาะยอดเหลืองๆอ่อนๆก็พอมีอยู่ครับผักหวาน นี่ถือว่างามอยู่เนาะครับเนาะแต่คนละประมาณนี้นะครับผมผมสำหรับคลิปนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับพอได้อยู่พอได้กินนะครับผมผักหวานก็ได้แกงหม้อใหญ่ๆอยู่เนาะครับเนาะกับประมาณนี้ครับผมยอดมัน นะครับเก็บเก็บเล็มๆแล้วกับพุ่มน้อยๆนะครับผมต้นใหญ่มันก็แก่เบิดนะครับเนาะแล้วก็ได้ลูกผักหวานนะครับ ลืมเอาไปเบิ้ง เห็นละหมากผักหวาน
ได้อยู่อ่ะ
เออได้ลูกผักหวานนะครับผม
โอ้
นี่นี่นี่
แกงใส่กันป่าเข้าเข้าเข้า
แกงก็ได้นึ่งก็ได้นะครับ ลูกผักหวาน มันอยู่ทางล่างนี่นะครับผม อ่ะพอได้อยู่พอได้กินครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับส่วน อ่าคลิปอื่นที่พาไปป่าใดนั้นก็เอาไว้รุ่นกันต่อในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เจ้า
เราอ้อมเขาแล้วครับผมได้ซ้ำนี่แหละนี่ นี่ครับลูกผักหวาน
เนาะ
ไว้เพิ่นเก็บไปแน่ละเหลืออยู่บ่หลาย ได้ส่ำนี้